สวัสดีค่ะทุกคนผักขมนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วหลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์มานานมาก วันนี้มีโปรโมชั่นใหม่มาแนะนำนะคะ ก็คือมีมากมายเลยทุกคนนี่
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ ขายของหลายตัวเลยตามที่เห็นเลย แต่ว่าแบบขายหลายแพลตฟอร์ม Shopee Lazada TikTok แล้วก็มีแฟนเพจด้วย
คือจุดเริ่มต้นทำไมถึงแบบเปลี่ยนมาขายของออนไลน์
คือสาเหตุหลักๆที่เราแบบลาออกจากงานประจำคือหนึ่งคือเพื่อนร่วมงานสองคือแบบกฎด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่ฟรีกับการแบบใช้ชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาด้วยจริงๆอ่ะเราอ่ะขายออนไลน์มาตั้งแต่มัธยมแล้วแล้วทีเนี้ยมหาลัยเราก็ยังขายอยู่แล้วพอมาทำงานประจำเรารู้สึกว่าแบบเออเราขายของออนไลน์เราก็ได้เงินอยู่ดีอ่ะแบบเรามีเวลาที่จะแบบไปที่ไหนก็ได้ดูแลแมวเราแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบลาออกจากงานประจำมาขายออนไลน์
แล้วเริ่มมาทำแบรนด์ตัวเองได้ยังไง
เราอ่ะชอบสครับผิวเว้ยแล้วคือสครับเนี้ยมันเป็นสครับน้ำตาลซึ่งเราอ่ะลองแบบหลายตัวมากๆ feel ที่เราชอบที่สุดคือน้ำตาลแล้วเราก็แบบว่าลองหาบริษัทที่เขาผลิตมาแล้วก็ให้ส่งมาหลายๆตัวมาลอง test ดูอะไรเงี้ยคือจุดเริ่มต้นทำไมถึงสร้างแบรนด์ตัวเองคือเราอ่ะอยากมีเงิน จุดเริ่มต้นแค่นี้เลยเว้ยคือใครๆเขาก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจถูกปะแล้วคือแบบเราก็คิดใช้เวลาไม่ถึงปีด้วยนะเราใช้เวลาคิดแค่แบบหนึ่งอาทิตย์อะแล้วเราก็ทำเลยเวลาเราคิดจะทำอะไรอะเราลงมือทำเลยอย่าพูดว่ารอก่อนรอก่อนรอก่อนเพราะว่าถ้าเรารออะมันก็ไม่ได้ลงมือทำสักทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเริ่มลงมือทำแบรนด์ตัวเองเลยไม่รู้ว่ามันจะปังหรือดับหรืออะไรอะแต่ว่าขอลองทำก่อนเลย
คือคนอื่นเขามองว่าการทำแบรนด์อะแป๊บเดียวแม่งรวย มันจริงอย่างนั้นไหม
คือมันเหนื่อยกว่านั้นเว้ยมัน dark กว่านั้นเพราะว่าเราอ่ะขายของหลายตัวจริงๆเราไม่ได้ขายแค่แบรนด์ตัวเองเราก็ยังเอาแบรนด์ตัวอื่นอ่ะมาขายลงสินค้าภายในร้านการเริ่มทำแบรนด์อ่ะเวลามันคิดมันทำง่ายเว้ยกว่าที่แบบแบรนด์มันจะแบบเป็นที่รู้จักคนจะรู้จักได้มากขนาดเนี้ยไม่ใช่ว่าเราแค่แบบโพสต์โพสต์ขายอ่ะส่งรูปให้ร้านตูถ่ายให้แล้วก็เอามาโพสต์ลงอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่ามันจะขายได้เลยเว้ยหนึ่งคือเอ้าสินค้าที่เราผลิตออกมามันตอบโจทย์กลุ่มลูกค้ายังไงแล้วลูกค้าจะได้อะไรจากการใช้สินค้าของเราอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบตอบโจทย์ตรงนั้นแต่ว่าเอาจริงๆแบรนด์เราอ่ะเราทำมาหนึ่งปีแล้วถามว่าแบบมันบูมขนาดนั้นแบบดังแล้วทุกคนรู้จักไหมคือมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะแต่คือเราก็ยังขายความออร์แกนิกของสินค้าแบรนด์เราอยู่เราก็จะทำไปเรื่อยๆคือมันเหนื่อยเว้ยแต่เราโชคดีที่แบบว่าเจอตัวแทนเจอคนรอบข้างที่เขาแบบพร้อมที่จะคอย support พร้อมที่จะแบบดันตัวสินค้าของเรา มันก็เลยทำให้เราแบบไม่เหนื่อยกับการที่ทำแบรนด์มากว่าหนึ่งปีแล้ว แล้วเราก็เชื่อว่าในสักวันหนึ่งอ่ะ มันจะต้องเป็นวันของเราที่ทุกคนจะได้รู้จักกับแบรนด์แบรนด์นี้
เคยเจอลูกค้าแปลกๆไหม
บ่อยมาก คือแบบ ล่าสุดเป็นสินค้า pre-order เว้ยแล้วคือแบบเราก็ตั้งเป็นระบบ pre-order แล้วแหละเออมันก็ชัดเจนมากๆเลยแล้วลูกค้าก็แบบว่ากดสั่งวันนั้นเลยแล้วก็ทักมาแบบว่าส่งของยังคะแต่ว่าสินค้าเป็น pre-order แต่มีที่แปลกกว่านั้นก็คือลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้าตอนตีสี่แปดโมงลูกค้าทักมาส่งของยังคะฉันยังไม่ตื่นเลยฉันยังไม่ตื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีแบบว่ากำหนดอยู่แล้วหมายถึงว่าเขียนตรงหน้า bio อะว่าเราตัดรอบกี่โมงถ้าใครแบบโอนเงินภายในเวลานี้ก็จะได้รอบส่งภายในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากเลยผมวันนี้ที่แวะเวียนมาหากันนะ การที่ผมมาแชร์ประสบการณ์การเป็นแม่ค้าออนไลน์ เราคิดว่าใครหลายๆคนน่ะก็กำลังมองอยู่ว่าการเป็นแม่ค้าออนไลน์ การขายของออนไลน์เนี่ยมันทำแล้วมันจะดีจริงไหม มันจะ work ไหม ประสบการณ์ของผมเนี่ยเป็นสิ่งที่พิเศษมากเลยที่จะได้มาเล่ามาแชร์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้รู้กันว่าการทำอาชีพเนี้ยต้องเริ่มยังไงทำยังไง แล้วเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณจริงๆ